สวัสดีสีขาว สีขาวมี2คู่นะครับ ใครชอบสีขาวแจ้งได้นะครับ ไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นนำเสนอน้องไก่สีขาว ขาวงาม เอาอย่าตีกันอย่าตีกัน คู่2เม2ครับ หล่อทั้งคู่สวยทั้งคู่ครับ เลี้ยงสวยๆเลี้ยงงามๆนะครับ สนามหญ้าเขียวๆนี่โอ้ยขจีเลยครับงานเนี้ย เอาสแม่ เอาสแม่ ไก่สีขาวนะครับ สนใจน้องไก่ 0992594592 0992594592 เบอร์นี้เป็นไลน์ครับ พร้อมจัดส่งให้เพื่อนๆได้ทั่วประเทศไทยได้เลยครับ สนใจน้องไก่มาคุยกันได้เลย น้องไก่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น อยู่ใกล้บิ๊กซีใหม่ไม่ไกลจากบขส3ขอนแก่นนะครับ มาคุยกันได้ มาเม้นมาชอบ มาเม้าท์มอยเรื่องน้องไก่กันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและชื่นชอบไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่มารับน้องไก่ไปเมื่อวานนี้นะครับ กับน้องไก่สีแฟนซีรวมไปถึง FC จากกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่ง คนใจดีคนนี้นะครับเขาก็มาขอนแก่นบ่อยๆนะครับ เพราะว่า เพื่อนมีธุรกิจที่ตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มาอุดหนุนน้องไก่ทอมแทมไปนะครับ ก็จะวิ่งกรุงเทพขอนแก่นบ่อยๆ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ และก็ถ้ามีโอกาสดีๆ ก็อย่าลืมแวะมาชมน้องไก่ทอมแทม แล้วก็เอาน้องไก่ทอมแทมไปเลี้ยงอีกนะครับ นี่หยอดไปแล้วหนึ่ง น้องไก่สีขาวน่ารักสดใส ข้างล่างนี่เป็นน้องหมานะครับเพิ่งเอามาใหม่ เป็นหมาพันธุ์อะไรไม่รู้ครับ เห็นมันน่าสงสารก็เลยเก็บมาเลี้ยงนะครับ เป็นน้องหมาสีลายๆ เหมือนเสือเลยนะครับ ผมตั้งชื่อว่าเจ้าเสือน้อย <coughs> อย่ามากินไก่ข่อยเด้อ อีน้องหมา โอเคนะครับ ส่งความสุขให้เพื่อนๆยามเช้ากับน้องไก่สีขาว ขาวสวยๆ ขาวมงคลหางบานๆขาวหน้าแดง อาราอารามนะครับ โอเคนะ ขอบคุณครับ